สวัสดีครับวันนี้ผมจะมากินนัตโตะ
สวัสดีครับ ต่อ
จะต้องเขาบอกว่าจะต้องคนหนึ่งร้อยที แล้วคนไทยเขาบอกว่ามันไม่อร่อยเพราะอะไรรู้ไหมเขาคนไม่ถึงหนึ่งร้อยทีเขาคนคนสองสามทีเขากินละ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะแต่แต่แต่คนไทยเขาบอกว่าไม่อร่อยถึงร้อยถึงร้อยทีไหม นี่ไง วันนี้ผมกินนัตโตะแล้วนี่คือนัตโตะของผม พร้อมพร้อม เขาบอกว่าให้ใส่เขาเขาบอกให้ใส่ซอสอ่ะ นี่ว่าใส่ของนี้มันหรือเปล่า เอาเนี่ย ซอสแล้วพอละร้อยทีเอาเลยจะจะไม่ตีที
อืม
ไม่ใช่ ไม่ใช่นะโต เสร็จแล้ว หาเลย
ได้อยู่
เออเสร็จแล้วเสร็จแล้ว โอเค อร่อยเหรอคล้ายคล้ายๆกระเทียมทอด มันอร่อยเหรอ
เอาชิมสิ
มันกินยังไงนี่
กินเหมือนน้องกิน
จะได้กินไหมเนี่ย เดี๋ยวพี่ไปหยิบช้อนมาก่อน
อืม
ลองกินเหมือนจะไม่อร่อยอ่ะ
<laughs> No, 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 no.
อร่อยนะอร่อย
<laughs>
อร่อย อร่อย อร่อย
ว่ายังไง
สรุปว่าคือมันมันก็อร่อยอะแต่ว่าพอกินสักพักนึงรู้สึกขมๆอะ
ใช่ครับ
ถ้าเด็กกินอะนะแต่ว่าผู้ใหญ่กินเนี่ยหมูไม่อร่อยเลยอะ ใครเช็ด กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง aggokrab ไป
ใช่ครับ